สวัสดีครับ กลับมาเจอกันนาซีวิงกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับมาถึงข่าวของ Moto gp นะครับ เป็นข่าวที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะ Moto gp นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนักแข่งอย่าง Alex Rins กันก่อนนะฮะ รู้สึกว่าตอนนี้เขาไม่ค่อย happy กับทีมโรงงาน Honda นะครับ เพราะสาเหตุอะไรนะฮะที่เขาไม่ happy กับทีมโรงงาน Honda นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ทางด้านของ Alex Rins นะครับหลังจากย้ายมาอยู่ทีมโรงงาน Honda กับเพื่อนเก่าจวนเมียนะครับ ซึ่งทาง Alex Rins ณตอนนี้ก็ประสบอุบัติเหตุขาหักอย่างรุนแรงนะครับในการแข่งขัน Moto gp ที่มูเจลโล อิตาลี ซึ่งในการแข่งขันหลังเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไม่เห็น Alex Rins ลงสนามนะเพราะขาเขาหักนะครับ ซึ่งทางลินเองนะครับก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดถึง สอง ครั้งด้วยกัน ซึ่งณตอนนี้สภาพร่างกายของ Alex Rins เองนะฮะก็น่าจะยังไม่พร้อมกับการแข่งขันที่ British จี พี ที่อังกฤษนะครับในวันที่ สี่ถึงหก สิงหาคมนี้ Alex Rins ก็ถือว่าเป็นนักบิดที่ทำงานได้ดีนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม โดยที่ลินส์นะครับเคยคว้าชัยชนะในการแข่งขันที่สหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในการแข่งขันที่สหรัฐอเมริกาในเดือนเมษายนนี้เองนะครับทำให้ Alex Rins นั้นไม่พอใจกับการปฏิบัติของทาง Honda ที่ทำกับเขานะฮะสาเหตุความน้อยใจของ Alex Rins นะครับก็คือเขาเคยขอทาง Honda ทดสอบ แซดซี คาเล็กนะครับที่ทางมาร์คมาร์เกตแล้วก็จวนเมียเนี่ยได้ทำการทดสอบไปแล้วนะครับแต่ทาง Honda ได้ปฏิเสธคำขอของ Alex Rins ซึ่งมันก็เหมือนกับว่าลินส์นั้นถูกมองข้ามหัวไปเลย โดยลินส์นะครับก็เผยว่าเขาสังเกตเห็นทาง Honda เนี่ยมองข้ามเขาในการทดสอบรถ แล้วก็ทาง Honda เองเนี่ยก็ให้การสนับสนุนเขาน้อยมาก ซึ่งตัวเขาเองนะตอนนี้ก็รู้สึกว่าเสียเปล่า นี่ก็เป็นคำกล่าวของลินส์นะครับเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา เมื่อฟังคำพูดจากลินส์แล้วนะครับก็แสดงว่าตอนนี้ลินส์เองนะฮะก็ไม่ happy กับทาง Honda ซึ่งมันก็มีกระแสข่าวออกมานะครับว่าลินส์เองเนี่ยอาจจะเปิดใจรับกับทีม Yamaha ก็เป็นได้นะฮะอันนี้ต้องคอยติดตามข่าวกันดูนะครับ ส่วนคนนี้นะครับทีม Honda เหมือนกันนะฮะนั่นก็คือมาร์คมาเกรสนะฮะซึ่งตอนนี้มาเกรสเองนะครับก็กำลังพิจารณาตัวเองเกี่ยวกับ Honda ครับซึ่งถ้าหากทาง Honda เนี่ยไม่สามารถทำรถแข่งออกมาได้ดีได้นะเพื่อให้เขาเนี่ยได้ไปต่อสู้ชัยชนะใน Moto gp นะครับทางด้านมาร์คมาเกรสเองนะก็อาจจะพิจารณาตัวเองเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเดียวกับ Alex Rins นะฮะก็ปีนี้นะครับถือว่าเป็นปีที่ไม่ดีของทาง Honda นะซึ่งทาง Yamaha นะตอนนี้ก็ยังดูดีกว่า Honda นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะกับทีมโรงงาน Honda